สวัสดีครับ วันนี้ช่องอ่านข่าวการศึกษาจะขอนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในประเทศจีนหลังผ่านวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยเริ่มเปิดการเรียนการสอนกันมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เราไปกันที่เมืองซีอันครับนักเรียนชั้นปีสุดท้ายของโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นและสถาบันอาชีวศึกษาในมณฑลซานซีทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนได้เปิดเรียนอีกครั้งในวันอังคารที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งในภาพก็จะเป็นบรรยากาศนักเรียนของโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นห้วยจือในนครซีอันที่กลับมาเข้าเรียนโดยทุกคนต่างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดกันเลยครับ เช่น การสวมใส่หน้ากากเพื่อป้องกันการรับและแพร่เชื้อไวรัส การวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนเพื่อคัดกรองนักเรียนหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องเข้าไปในโรงเรียน การแจกหน้ากากอนามัยเพื่อให้นักเรียนได้ใส่ในขณะอยู่ในโรงเรียน และการแจกเอกสารแนะนำเพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้วิธีการป้องกัน การปฏิบัติตัวจากเชื้อไวรัสเมื่ออยู่ในโรงเรียนและในชีวิตประจำวัน และจากมณฑลซานซีเราไปกันที่มณฑลหูหนานทางตอนกลางของจีนในเมืองฉางซา โรงเรียนมัธยมปลายฉางจินเซียงซึ่งได้ปรับเปลี่ยนให้โรงยิมกลายเป็นโรงอาหารสำหรับนักเรียน สี่ร้อยแปดสิบ คนเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้นักเรียนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ โต๊ะและเก้าอี้สำหรับรับประทานอาหารแต่ละชุดจะต้องตั้งห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรและอาหารจะถูกนำมาจัดวางบนโต๊ะก่อนนักเรียนจะเข้ามานั่งประจำที่ โดยนักเรียนแต่ละคนจะต้องใช้บัตรที่มีตัวเลขกำกับในการเข้ามารับประทานอาหารในโรงยิม และนั่งตามโต๊ะที่มีหมายเลขตรงกับบัตรเท่านั้น ด้านหลีเจียงเผิงเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนได้ให้สัมภาษณ์ว่า คือเราแนะนำให้นักเรียนแบ่งกลุ่มไปรับประทานอาหารกันคนละช่วงเวลานอกจากนั้นเรายังนำอาหารไปส่งถึงห้องเรียนด้วยเพื่อไม่ให้นักเรียนรวมตัวกันมากเกินไปเราขอให้นักเรียนรักษาระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรและไม่ควรพูดคุยกันระหว่างรับประทานอาหารรวมถึงขอให้ออกจากโรงยิมเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วล่ะครับ ส่วนในโรงเรียนประถมศึกษาตามสื่อสังคมโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้มีการแพร่ภาพบรรยากาศในห้องเรียนทางประเทศจีนมาให้ดูกันอย่างเช่นในภาพนี้นะครับเป็นภาพที่เด็กๆนักเรียนกำลังเรียนในห้องโดยมีการเว้นระยะห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรพร้อมกับสวมหน้ากากอนามัยและเฟซชิลด์กันทุกคนเลยครับ เรียกได้ว่านักเรียนในประเทศจีนเริ่มมาโรงเรียนและมีกิจกรรมการเรียนการสอนกันแล้วซึ่งแน่นอนทุกคนต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดโดยยึดหลักเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างจริงจังเพื่อเป็นการป้องกันตนเองและสังคมจากเจ้าไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว หากมีวิธีการนำเสนอการปฏิบัติตัวเมื่อเราไปโรงเรียน มีวิธีการอย่างไร เอามานำเสนอกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ช่องอ่านข่าวการศึกษาขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ